ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ทำว่าดอก ทำว่าดอก นี่กระดอก เดกระดอก ดอกเดดอกบัว เดดอกบัว นี่ตองนั้น บัวเดตองนั้น ทำว่าบ้าน ทำว่าบ้าน บ้านโดบ้านบน บ้านโดบ้านบน บนนี้บนยอด บนนี้บนยอด ยอดเดยอดดอย ยอดเดยอดดอย เดดอก นางดอก
นี่ดอก
เดดอก
เดบัวนี่บัวตองนั้น
ตองนั้น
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 เดบ้าน
เดบ้าน
นี่บ้าน
เดบ้าน
โดบน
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 เดยอด
เดยอด
นี่ก็ยอด
เดยอด
เดดอย
ดอย
นี่ดอย
เดดอย
ยอดดอยยอดดอยดอกบัวตองนั้นบ้านบนยอดดอย
ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน
ทำเป็นดอกเอื้องสามปอยก็เคยแบ่งบ้านว่าด้านปืน
ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน
ทำได้ว่าไม่
เดทำว่ามา
ไม่ได้ไม่เย้ย
ไม่ได้ไม่เย้ย
ได้ไปมันสู้
เดไพรมันสู้
ทำเป็นดอกอยู่
ทำเป็นดอกอยู่
อยู่นี่อยู่กิน
อยู่เดอยู่กิน
ได้ไม่ได้ไม่ได้เย้ยได้เย้ยไทยทุ่งไทยทุ่งดอกยูงดอกยูงอยู่กินอยู่กินอยู่กินทำว่าไม่เย้ยไทยทุ่งทำดอกยูงมาอยู่กิน เสียงตึงสลอมันใจซอ เสียงพิน
เชิญครับจะ เสริมเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า วิธีการนำเสนอในรูปแบบของมโนราหาให้ทุกคนได้ดูความเป็นเป็นเป็นเหนือ ก็โดยการอย่างที่บอกนะครับเราใช้กลองสะบัดชัยมาเดินจังหวะแต่ใช้กลองสะบัดชัยเดินจังหวะจริงอยู่แต่ว่าทุกอย่างคุม control ด้วยความเป็นเป็นกลองเป็นภาคใต้เป็นกลองตุ๊กเป็นทับเป็นโมงเป็นชิง
ครับ
แต่ใช้เครื่องสายที่มันเป็นสล้อกระซึงเข้ามาเสริมพร้อมทั้งขลุ่ยแล้วก็ปี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของใต้นี่ท่ารำที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ท่ารำรำแบบเหมือนเลียนแบบการฟ้อนนั่นเองแต่เราใช้ท่ากรายของมโนรา
อ่า อ่า
ซึ่งมันก็มันจะมีความเข้มแข็งของความเป็นป่า
ไม่น่ามันไม่น่าเชื่อมันเข้ากันได้นะ
ซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากันได้
อ่า
เป็นท่ากรายของมโนรา แล้วทีนี้วิธีการมโนราในศาสตร์ศิลป์มโนราสูงสุดก็คือการทำบทซึ่งคนใต้ด้วยกันทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดซึ่งอันเนี้ยเราใช้เพลงล่องแม่ปิง
ครับ
แล้วก็ร้องให้ฟังก่อนว่า เพลงที่เขาร้องต้นฉบับเขาร้องมาเป็นอย่างนี้แล้วก็มาทำสัมผัสให้ดูว่าเมื่อเราเอามาทำเป็นมโนราทำบทมันจะออกมาลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ทำให้รู้ว่าศาสตร์และศิลปะของแขนงไหนๆก็ตามแต่เราสามารถเราสามารถไปไปถึงเขาได้แล้วก็ไปหาเขาได้จากรากของเขาแล้วเอากลิ่นของเขามาใส่รากของเรา
อ่า